วันงานแล้วฮะ เมื่อคืน footage หาย อะไร อันนี้อันนี้นะทีมตลกทีมตลกมารายงานตัวหน่อยเร็ว นี่น้องน้องแดงน้องแดง
เอวเธอเด้ง เด้ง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 หน้าเด้ง
เอาไอเกียร์อันนี้เกียร์นะฮะเกียร์เป็นเด็กตัดต่อของชมรม To Be Number One
ไม่เคยตัดคลิปเอง
Number One
ไม่เคยตัดคลิปเอง
ไม่เคยตัดคลิปเป็นเป็นตัวลงคลิปแล้วก็ไอแบงค์นะฮะน้องแบงค์ อะไร ซ้อมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะประมาณเย็นๆ แล้วตอนนี้เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยบ๊ายบายเจอกันที่หน้างาน
ขออนุญาตสอบถามผอนะคะ ถึงการเห็นการฝึกซ้อมของนักดนตรีในห้องนี้ค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
เห็นเด็กๆชมรม To Be Number One ฝึกซ้อมก็รู้สึก มีความสุขชื่นใจ เพราะว่าเด็กๆจะเป็นตัวแทนที่จะไปร่วมกิจกรรมในงานประจำปีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ซึ่งเด็กๆและผู้ปกครองคงจะรู้สึกประทับใจในกิจกรรม แล้วก็นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนด้วย และเด็กๆได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คิดว่าจะมีผู้ชมทั่วทั้งจังหวัดจำนวนมากในทุกอำเภอมาร่วมงานในศาลากลางจังหวัดชลบุรีในปีนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆคงจะได้แสดงความสามารถและก็ทักษะต่างๆ ได้อย่างเต็มศักยภาพ นวัตกรรมสนามเด็กคิด plus
อ่า
ซ้อมเสร็จ
แล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเพื่อน
ตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลครับผม
หน้าศาลเรามาทำอะไร
เรามาเล่นดนตรีครับงานกาชาดนะครับ เมื่อกี้
งานประจำปี
ใช่ครับ
นี
เรื่องเรื่องแบบเรื่องในวันสงกรานต์อะไรอย่างงี้ด้วย
่ ดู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 ทีมงานเรา
ทีมงานเราเยอะครับ
คุณภาพทั้งนั้น
แต่คุณภาพต่ำครับผม
เดี๋ยวรอรอเวลางานดีกว่าศุกร์หกโมงเย็นเจอกัน
Hear the night storm young. Feel my soul like the fear. Through the dark into archland.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานสงกรานต์ประจำปีนะคะของพวกเรานะคะ ก็อืมก่อนอื่นเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ก็สำหรับเรานะคะ ได้ประสบการณ์มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ได้แบบฝึกความอดทนด้วยค่ะ
อ่าแล้ว
สนุกมากๆเลยค่ะ enjoy มากๆเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้นะคะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีกิจกรรมนี้ให้พวกเราได้ทำนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ใครยังไม่ได้